สวัสดีค่ะ ฤกษ์ดีวันดีนะคะ เหมาะที่จะผ่าคลอด คลอดบุตรประจำเดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 มีวันดังต่อไปนี้ค่ะ วันพุธที่ 3 กรกฎาคมนะคะ เด็กจะมีทรัพย์สินเงินทองดี เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับที่ดินและนักปราชญ์ค่ะ ฤกษ์ในวันที่ 3 นะคะ ก็คือ 7.21 ถึง 15.24 ค่ะ ฤกษ์ดีวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมนะคะ เวลา 8.54 ถึง 16.36 ค่ะ เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ งานที่เหมาะสมก็คืออาชีพรับราชการค่ะ ฤกษ์ดีวันพุธที่ 10 กรกฎาคมค่ะ เวลา 9.09 ถึง 16.08 ค่ะ เด็กที่เกิดในวันนี้ก็คือจะมีทรัพย์สินเงินทองดี เด่นด้านการเงินมีดวงเป็นเศรษฐีค่ะ ฤกษ์ดีวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคมนะคะ เวลา 13.39 ถึง 17.35 เด็กที่เกิดวันนี้มีทรัพย์สินเงินทองดี เหมาะกับงานที่ดินและรับราชการค่ะ ฤกษ์ดีวันอังคารที่ 30 กรกฎาคมนะคะ ฤกษ์เวลา 12.49 ถึง 18.55 เด็กที่เกิดวันนี้จะมีทรัพย์สินเงินทองดี เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับที่ดินและรับราชการค่ะ และฤกษ์ดีวันสุดท้ายนะคะ ของเดือนกรกฎาคมก็คือวันที่ 31 ค่ะ เวลา 6.39 ถึง 11.29 เด็กที่เกิดวันนี้นะคะ ก็จะมีทรัพย์สินเงินทองดีค่ะ งานก็คือเหมาะกับงานที่ดินและรับราชการค่ะ ขอบคุณค่ะ